หญิงชราที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะพลัดตกจากเตียงแล้วก็จมน้ำท่วมในบ้านลูกชายกลับจากที่ทำงานก็พบว่าแม่เสียชีวิตแล้วค่ะ ตำรวจสภ.บางศรีเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินลุยน้ำท่วมเข้าไปตรวจสอบเหตุผู้สูงอายุจมน้ำเสียชีวิตค่ะที่ชุมชนหลังวัดตึกตำบลบางไผ่อำเภอเมืองนนทบุรีภายในบ้านมีน้ำท่วมสูงประมาณ50เซนติเมตรพบนางอดิพันธ์อายุ85ปีนอนเสียชีวิตอยู่กู้ภัยจึงนำร่างผู้เสียชีวิตใส่บอร์ดแล้วก็ยกออกจากทางหน้าต่างเดินฝ่าน้ำท่วมออกมาชันสูตรไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยของการถูกทำร้ายโดยลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าว่าที่บ้านพักกันอยู่2คนแม่ป่วยเป็นโรคประจำตัวแล้วก็ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ตอนเช้าหลังจากป้อนข้าวแม่แล้วก็ออกไปทำงานก่อนจะกลับเข้าบ้านมาอีกตอน2ทุ่มแล้วก็พบว่าแม่นอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ข้างเตียงจึงรีบอุ้มแม่ขึ้นมาแต่ว่าแม่เสียชีวิตแล้วซึ่งบ้านของตนอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ถูกน้ำท่วมมานานกว่า2เดือนแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ